ด้านหน้าบ้างนะครับผม ครับพ่อไหวครับมารับโทรศัพท์นะครับ
ครับผม
นี่พ่อบ่อยนะครับ
ตอนนี้ก็จะรับโทรศัพท์แล้วโอ้ยเอา
หันบิดนั่นแหละครับถูกต้อง
ครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายทองเพชรนะครับผมช่วงนี้ก็ น้องต้า ทำอะไรเอ่ยลูก
พาสีดอเงินเดินเล่นนะครับ
น้องต้าจะพาสีดอเงินเดินเล่นนะครับคุณหมอสั่ง ว่าให้พาสีดอเงินเดินออกกำลังกายนะครับเพื่อคลายเครียดนะครับผม ส่วนพ่อไหวก็จะเป็น มือกล้องนะครับผมนำเสนอให้ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เราก็เดินกินหญ้าไปด้วยนะครับสีดอเงินครับผมก็ดูจากอาการแล้วก็เริ่ม มีหนองแล้วครับถ้าบาดแผลมีหนองก็บาดแผลก็จะหุ้มนะครับนี่ครับผม ตรงนี้เป็นบาดแผลนะครับผมนี่ครับผม แผลโอ้โห ครับ จะเดินกินหญ้ากินอะไรไปครับเพื่อผ่อนคลายอารมณ์นะครับผม เราก็จะสร้าง ทัศนวิสัยนะครับให้กับสีดอเงินนะครับผมอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งในการรักษานะครับ เพื่อให้ สีดอเงินเราคลายเครียดนะครับผม ผูกหรือล่ามไว้กับที่ก็ไม่เป็นผลดีนะครับต้องเดินออกกำลังกายบ้างนะครับผม จะให้คลายเนื้อคลายตัวนะครับผม วันนี้ก็ฉีดยาไปแล้ว1เข็มนะครับวันนี้ ก็มีคุณหมอนะครับเยอะแยะเลยมาช่วย <laughs> หลายคนหลายท่านนะครับผมมาช่วยทำแผลนะครับผม แล้วก็ช่วยโฆษณานะครับ โฆษณา ในคุณหมอนะครับโรงพยาบาลช้างของเราในการรักษานะครับว่าการรักษาเป็นยังไงให้ เป็นวิทยาทานนะครับ ดูสิดอกเงินเดินไปแล้วครับผม โอ้อย่างเท่นะครับ ดูน้องต้าก็เท่มากเลยครับ ดูการเดินก็สง่าผ่าเผยนะครับโอ้โห เหลือบลิ้นอาจจะเยอะนะครับอยู่ ในกลางป่านะครับ ครับผมก็เดินไปครับผม คุณหมอให้เดินรอบ โรงพยาบาลช้างนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ น้ำหนักก็3 ตัน 650ครับผม ที่ชั่ง 2 วันที่แล้ว ที่มาทำการรักษานะครับ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อคลายเครียด นี่คือโรงพยาบาลช้างนะครับโรงพยาบาล ช้างขององค์การสวนสัตว์นะครับผม และมาเที่ยวมาชมได้นะครับผม อยู่ที่หมู่บ้านช้างนะครับบ้านตะกลาง โครงการองค์การสวนสัตว์นะครับ ดูครับโอ้โหอย่างเท่เลยครับโอ้โห ช้างใหญ่สมาร์ทแมนนะครับโอ้โห เดี๋ยวเราจะโชว์ความสามารถให้ FC ได้ดูกันนะว่า สีดอเงินนะ มีความสามารถพิเศษอะไรบ้างนะครับผม เอา เสียงหน่อยลูกครับก่อน ครับก่อนเร็วครับ โอ้โหอันนี้เป็นเสียงเอกลักษณ์นะครับผม และมีเสียงอีกเสียงหนึ่งนะครับ เสียงนี้คือเสียงคำรามนะครับผมเอาเสียงหน่อยดังๆเสียง เร็วๆ เร็วๆเสียงหน่อย โอ้โหดังๆดังๆเสียงคำรามหน่อยลูก โอ้โหคำรามคำรามหน่อยดังๆคำรามเสียง โอ้โห มีสองเสียงนะครับนี่คือการเสียงคำรามอ้าว เสียงแล้วมีทำไม
ทำไม
โอ้โห นี่ก็เป็นพ่อของพายบุญชูครับฉายาบุญชู9 นิ้วนี่พ่อเอาไปเลย10 นิ้ว <laughs> ตัวใหญ่มากนะครับผม สีดองเงินเราใหญ่บึกหนาด้วยโอ้โห ถ้าเทียบกันปอนต่อปอนแล้วสีดองเงินจัดว่าใหญ่นะครับ เป็นช้างที่ตัวใหญ่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมเป็นพ่อพันธุ์นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ มารักษาตัวก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปใหม่ ดูลูกชายต้าเรานะครับ ครับผมเป็นควานนะครับเป็นควาน เสียงก็เดินดมเดิน สำรวจนะครับ บริเวณ รอบๆโรงพยาบาลช้างนะครับโอ้โห ครับผมวันนี้ก็แดดร้อนนะครับ เดินเพื่อคลายเครียดนะครับคุณหมอสั่งว่าให้เดินเล่นนะครับ นี่ครับผม นี่คือสถานที่ปฏิบัติงานนะครับผม ก็มีรูปภาพช้างนะครับนี่ครับผม สถานพยาบาลช้าง โครงการ คชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ Elephant Hospital of Elephant Kingdom Project สุรินทร์Province นะครับผม Province นะครับผม นี่คือครับผม องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับโอ้โหเฮ้ยนึกว่าใครครับโอ้โหออกมาสร้างสีสันนะครับโอ้โห เอา โอ้โหสุดยอด สุดยอดเลยครับ นี่คือหัวหน้าสุภชัยนะครับผมแกเป็นคนตลกขบขันนะครับผม ไป เราไปดูพ่อสีดอเงินกันต่อนะครับในการออกกำลังกาย ครับผมรอ คุณพ่อหน่อยลูกรอพ่อหน่อย สีดอเงินเอ้ยอย่าเดินเร็ว ครับผมก็เดินไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อคลายเครียดนะครับผมโอ้โห ดูบึกกับทุกอย่างเอ้า ช้างมีห้าขาพี่น้องเอ้ยช้างมีห้าขา ชวนเอาดูเสียงนะครับดูเสียงเป็นช้างที่เชื่องมากนะครับแต่ก่อนนะครับผม เราก็จะ ไว้ผสมพันธุ์นะครับพอดีเขาไม่มีงา ต่อไปก็เป็นคิวของ แม่ทับทิมเรานะครับในการผสมพันธุ์ ในการ เพื่อ ได้ลูกช้างนะ มาดุม อันนี้ครับมาตรงนี้นะครับ
ขึ้นแห่ง
อย่าขึ้นมาแล้วลูกมันจะอันนี้
เขาอย่าขึ้นไปมันจะหัก
กลัวจะหักนะครับ มาดูจินแตงโมนะครับจินแตงโม อันนี้เป็นหญ้ารอบๆบริเวณโรงพยาบาลช้างนะครับเราก็ให้สีดองเงินกินหญ้าริมๆนะครับ
เอา อ่า
เพื่อให้คลายเครียดแล้วก็เพื่อ เปลี่ยนอาหารบ้างนะครับดูครับหญ้านะครับ สีดองเงินก็กินใหญ่เลยครับผม กินไปเรื่อยเดินไปกินไป ว่าไงครับขย้อย
เอาน้ำมาส่งครับ
ขอบพระคุณมากนะครับโอ้โหสำหรับ น้ำนะครับ ขย้อย พอดีเลยครับขอบพระคุณมากครับไข่ย้อยนะครับผม ที่เอาน้ำมาให้
เอา
พ่อไหวครับกับ
รถ เงิน
เอ้ยเงินนี้ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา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 เอาสิ
ไม่เอานะครับ ขอบคุณนะครับผมปล่อยเลยครับปล่อยเลย
ไปเลยครับผม
โอ้ มาอารมณ์พอดีเลย
เอา ครับผมโอ้โห กินหญ้าไปพลางๆนะครับ มีน้ำด้วยครับลูกต้าก็หิวน้ำเพราะควันเรา ครับเป็นโค้งก้านกล้วยนะครับสีดอเงินถ้าเทียบกับช้างตัวอื่นก็ถือว่าเป็นช้างที่ รูปร่างดีสวยงาม หน้าใหญ่หูใหญ่นะครับแล้วก็ตัวก็ใหญ่ ตัวก็แบบสมส่วนนะครับไม่ใหญ่จนเกินไปไม่อ้วนจนเกินไปนะครับผม ดูแล้วเหมือนสุขภาพแข็งแรงนะครับ ครับผมด้วยสายตาดูจากสายตาแล้วก็ไม่ดุร้าย ช่วงนี้ก็เป็นวัยกำลังเจริญพันธุ์นะครับคืออายุก็20 ปีนะครับ ก็มาอยู่กับพ่อไหวก็12 ปีแล้ว อยู่ตั้งแต่เขาอายุ8 ขวบนะครับ8 ปี ดูครับโอ้โห ดูแล้วน่าเกรงขามมากนะครับผม รูปร่างใหญ่ บึกดูครับผมโอ้โห
บ๊ายบายรีบเข้ากรงนะครับ
เพราะว่าเราก็จะเลี้ยงดูพ่อพลาย สีดอเงินเต็มที่นะครับ เราก็จะใส่ใจดูแล ใส่ใจรักษาสุขภาพนะครับเวลาเจ็บป่วยเราก็ไม่นิ่งดูดายนะครับผม ครอบครัว ครอบครัวทองเพชรเรานี่ มีสีดอเงินเป็นเชือกแรกนะครับใช่ไหมลูกตา เป็นสีดองครอบครัวทองเพชรเรามีสีดอเงินเป็นเชือกแรกนะครับ โอ้โหดูครับผม รูปร่างก็ จัดว่า ดีครับผมสมส่วนดี นิสัยก็ดีนะครับ ไม่แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวเท่าไหร่นะครับผม เป็นช้างที่เชื่อง เราก็ จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับในครอบครัวทองเพชรนะครับผม อ่ะไปกันเลยลูก แดดร้อนแล้ว เราจะฉีดน้ำอีกไหม
ไม่เป็นไรแล้วครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ว่ากินน้ำไปเยอะแล้วครับ
โอ้โหเราไปกันเลยครับโอ้โห
ก็กลัวแผลเปื่อยเน่า
ดูท่าทองเดินนะครับโอ้โหเดินมีสง่ามากครับ หางจะเขาเรียกว่าหางป่ายนะครับหางจะแกว่งนะครับ อันนี้คือหัวเชิดหางแก่งนะครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของพ่อสีดอเงินนะครับโอ้โหเดินก็รูปสวย ดูครับการเดินหางแกว่ง ครับผม เราก็จะให้น้องตา ไปผูกนะครับไป เดินไปลูก ไปไป
ถอยถอย
เอาไปอย่ามัวแต่กินนะครับ กินที่นี่ไปแล้วลูก ห่วงกินครับ ไปไปมันจับอันนี้เพื่อนเอ้ย
แหม อย่าถอย
เฮ้ยถอยไปถอยไปลูกถอยไป ถอยไป ไป ห่วงกินสับปะรดนะครับผม
มีอ้อยมีหญ้าเรียบร้อย ครบเซตวันนี้
ไปฝั่งนี้นะฝั่งขวาขวาขวา ขวาครับผมใช่แล้วขวา พร้อมนะครับนี่คือสถานที่
อันนี้เข้า
ล่ามของ พ่อสีดอเงินนะครับผมก็จะทำความสะอาดก็จะสะอาดสะอ้านแล้วครับผมก็คือร่มไม้ก็สดชื่นคือใต้ต้นมะขามนะครับผม เอา ลูกชายก็เอาโซ่มา
เดี๋ยวลง
ขอโทษนะครับเราก็จะใช้โซ่ขนาดใหญ่นะครับผม ดูพ่อพายสั่ง ง่ายบอกง่ายสั่งให้นอนก็นอนนะครับผม ช้างถูกฝึกฝนมาแล้วเป็นอย่างดี
ลุกขึ้น
โอ้สั่งให้ลุกโอ้โห ลุกอย่างเร็วเลย ดูลูกชายด้วยครับผม เป็นอีกช้างเชือกหนึ่งที่เชื่องนะครับ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ไปออกการออกงานเพราะเขาไม่มีงานะครับ เราก็จะเลี้ยงไว้เพื่อเป็นพ่อพันธุ์นะครับผม เอา เสร็จแล้วบอกครับ แล้วก็
ก็
อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ที่ช่อง
พายทองเพชรของเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
ดีครับ